มาถึงสกู๊ปตัวต่อไปดีกว่า เรื่องที่เราจะนำเสนอเรื่องต่อไปนะคะถามพี่พุทธก่อน ถ้าหากว่าพูดถึงคำว่าฮอลลีวูดพี่พี่พุทธนึกถึงคำว่าอะไรคะนึกถึงอะไรบ้าง
พี่พุทธนะจะนึกถึงป้ายที่เขียนคำว่าฮอลลีวูดที่ปักอยู่บนยอดเขานะครับ
อืม ค่ะ
คิดถึงมาริลีนมอนโรที่พยายามปิดกระโปรง
อ่า
แล้วก็แน่นอนนะฮะสุดท้ายแล้วก็ต้องคิดถึงเรื่องของคุณภาพที่คับแก้วมากๆเลยนะฮะหนังฮอลลีวูดนี่เจ๋งจริงๆ
ค่ะ ใช่นะส่วนใหญ่พอพูดถึงฮอลลีวูดเนี่ยก็จะนึกถึงอะไรแนวๆนี้ทำนองนี้แหละ
ครับ ใช่ฮะมันถึงมีคำพูดไงครับว่าฮอลลีวูดเนี่ยระดับนี้แล้วระดับฮอลลีวูดแล้วสักอย่างอะไรประมาณนี้นะฮะนั่นก็คือสะท้อนให้เห็นนะครับว่าฮอลลีวูดนั้นได้รับความไว้วางใจนะฮะจากแฟนหนังทั่วโลกแล้วก็นิยมดูหนังฮอลลีวูดกันมากนะครับวันนี้รายการ
ค่ะ
True Insider อยากจะพาคุณผู้ชมไปรู้จักอีกแง่มุมหนึ่งนะครับของความเทพของฮอลลีวูด
ค่ะ
นั่นก็คือการแปลงโฉมนักแสดงของเขานั่นเองนะฮะจะเจ๋งขนาดไหนเชิญขยายพร้อมๆกันเลยครับ
ขึ้นชื่อว่าฮอลลีวูดทุกสิ่งทุกอย่างบนโลกนี้ที่ไม่น่าจะสามารถทำออกมาได้แต่วงการภาพยนตร์ของฮอลลีวูดก็มักจะเนรมิตรังสรรค์ออกมาได้อย่างใจนึกทุกครั้งไปค่ะไม่ว่าสิ่งนั้นจะยากเย็นขนาดไหนแต่ก็ไม่เกินความสามารถของบุคลากรชั้นนำของฮอลลีวูดไปได้ค่ะวันนี้เราขอพาทุกคนไปพบกับความมหัศจรรย์กับการแปลงโฉมที่ทุกคนต้องตื่นตะลึงมาให้ได้ชมกันค่ะขอเริ่มต้นกันที่การแปลงโฉมซุปตาหนุ่มให้กลายเป็นหญิงสาวอวบอ้วนได้เนียนสุดๆกับภาพยนตร์แนวครอบครัวอย่าง Missus Doubtfire ที่ออกฉายเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม ที่เนรมิตพระเอกผู้ลาลับอย่างโรบินวิลเลียมให้กลายเป็นแม่บ้านสาวรุ่นใหญ่ได้แบบน่ารักน่ากอดที่สุดเลยค่ะ
I'm Euphegenia Doubtfire, dear.
มาต่อกันที่อดีตนักแสดงตลกชื่อดัง เอ็ดดี้ มอร์ฟี่ กับผลงานภาพยนตร์แนว comedy เรื่อง Norbit ที่ออกฉายเมื่อปี สองพันเจ็ด ที่เจ้าตัวลงทุนแสดงเองในหลายบทบาท รวมถึงบทลาสปูเตีย สาวร่างอวบไซยักษ์จอมตะกะ และเห็นแก่ตัว บอกเลยว่างานนี้ดูแล้วอาจจะแอบงงเล็กน้อยรอยเอ็ดดี้รับเหมาแสดงถึงสามบท แถมหน้าตาก็ยังคล้ายๆกันอีกค่ะ แต่ความเนียนในการเป็นสาวอวบก็เป๊ะใช้ได้เลยนะคะ
Don't you wish your girlfriend was hot like me?
Can't stop my happiness, 'cause I like the way I am.
ซุปตาหนุ่มที่แปลงร่างเป็นสาวอ้วนอีกคนที่ต้องพูดถึงเลยก็คือ จอห์นทราโวลตาที่เรามักจะคุ้นเคยกับเขาจากบทบาทชายหนุ่มเจ้าเสน่ห์ในภาพยนตร์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นกรีซหรือว่า Face Off แต่ทว่าในปี สองพันเจ็ด เขาก็ขอพลิกบทบาทครั้งสำคัญมารับบทเป็นเอ็ดนาเทนแบรดแม่บ้านสาวหุ่นตุ้ยนุ้ยที่ห่วงลูกสาวจ้ำม่ำของตัวเองแบบสุดๆกับภาพยนตร์ musical comedy Hairspray แถมในภาพยนตร์เรื่องนี้เขาต้องโชว์สเต็ปแดนซ์ที่ห่างหายไปนานอีกครั้งด้วยค่ะ คราวนี้มาดูกันที่การแปลงโฉมหนุ่มหล่อให้กลายเป็นตัวประหลาด ที่จะทำให้ทุกคนได้อึ้งและลืมหน้าตาอันหล่อเหลาของนักแสดงเหล่านี้ไปได้เลยค่ะหนุ่มหล่อคนแรกที่เราขอพูดถึงก่อนเลยก็คือเรย์พาร์คที่พลิกโฉมจากคนหล่อหน้าตาดี กลายเป็นตัวประหลาดหน้าสีแดงนามว่าดาร์ธมอลตัวร้ายคนสำคัญจากภาพยนตร์มหากาพย์สงครามอวกาศ Star Wars Episode วัน The Phantom Menace เขาเปรียบเสมือนเครื่องจักรสังหารที่คอยตามฆ่าอัศวินเจไดในเรื่องเพ้นหน้าเพ้นตาจนน่ากลัว แต่ใครจะไปนึกคะว่า พอเผยโฉมจริง ๆ ออกมาจะเป๊ะขนาดนี้ มาต่อกันที่พ่อหนุ่มลาไฟที่เมื่อครั้งยังหนุ่มอ้อเนี่ย เขาได้รับการเสนอชื่อเข้าชิงรางวัลออสการ์มาแล้วนะคะ จากภาพยนตร์สงคราม Schindler's List และภาพยนตร์ดราม่าหนักๆอย่าง The English Patient แต่เชื่อเลยว่าเด็กรุ่นใหม่ๆเนี่ยน่าจะรู้จักกับหนุ่มคนนี้ในการสวมบทบาทเป็นพ่อมดสุดร้ายกาจลอร์ดโวลเดอมอร์ศัตรูหมายเลขหนึ่งของพ่อมดน้อยแฮร์รี่พอตเตอร์นี่ถ้าไม่ได้ใส่เอฟเฟกต์สุดน่ากลัวลงไปบนใบหน้า รับรองเลยว่าสาวๆคงจะเกลียดพ่อมดคนนี้กันไม่ลงเลยใช่ไหมล่ะคะ และก็มาถึงคิวของหนุ่มหล่อที่เครื่องหน้าเนี่ยสุดแสนจะ perfect อย่างลีเพส ที่ครั้งหนึ่งเคยขโมยหัวใจสาวน้อยสาวใหญ่กันมาแล้วค่ะ จากบทบาทของเอลฟ์หนุ่มรูปหล่อทันดูอิล ที่เป็นพ่อของเลโกลัส จากภาพยนตร์ปฐมบทตำนานแหวนครองพิภพอย่าง The Hobbit แต่แล้วเจ้าตัวก็ดันไปตบปากรับคำแสดงภาพยนตร์ซูเปอร์ฮีโร่เรื่องดัง อย่าง Guardian of the Galaxy จำไม่ได้ใช่ไหมคะว่าเขาเป็นใคร เขาก็คือโรแนน ตัวร้ายของเรื่องที่จะต้องการครอบครองพลังอำนาจจาก Infinity Stone นั่นเองค่ะ
What are you doing?
และปิดท้ายกันด้วยพระเอกหนุ่มมาแรง นิโคลัสฮอลที่ขึ้นชื่อว่าเป็นหนุ่มแซ่บที่สาวรักสาวหลงมากที่สุดคนหนึ่ง ที่ล่าสุดเขาแปลงโฉมจากหนุ่มหน้าหล่อกลายเป็นหนุ่มหน้าแปลกค่ะซิ่งท้านรกนามว่านุกส์จากภาพยนตร์แอคชั่นสุดระห่ำอย่าง Mad Max Fury Road แหมความหล่อจางหายโดนแปลงโฉมซะจนจำไม่ได้เลยนะคะเนี่ย
โอ้โหพอดูแล้วแบบบางทีก็จำไม่ได้เลยนะคะว่าใครเป็นใคร
ใช่ใช่ใช่เขา makeup สุดยอดเลยนะคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยนะคนไทยก็น่าจะทำได้นะ
อืม ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วก็ผมก็ทำได้แล้วแหละ
อืม
อืมแต่ว่ามันติดที่งบเนี่ย
ใช่
<laughs> งบประมาณการสร้างของเรามันอาจจะไม่ได้
เพราะว่าจริงๆคน
big เท่ากับฮอลลีวูดไง
ใช่ค่ะแล้วจริงๆฝีมือคนไทยนี่จริงๆเก่งมากเลยนะ
อืม เก่งเก่งเก่งเพราะเท่าที่รู้เนี่ยนะฮะเบื้องหลังของภาพยนตร์หลายๆเรื่องนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่น
ค่ะ
Frozen เนี่ยนะฮะก็มีคนไทยทำงานเบื้องหลังเรื่องนั้นด้วยนะ
ค่ะ โหสุดยอดเลยค่ะอ่ะ
อืมไม่ธรรมดาไม่ธรรมดา
เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมาค่ะเราจะมาพูดถึงสาวคนหนึ่งที่พลังเสียงไม่เหมือนใครจะเป็นใครนั้นช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
อืม โอ้ ครับ